เอาล่ะตอนนี้มีเรื่องที่ต้องไปทำต่อ เหนื่อยจังแต่ก็ต้องทำ ถ้าเราไม่ทำแล้วก็ ไม่มีคนทำละ โอเค ก่อนที่มันจะมืดเร็วกว่านี้เราต้องรีบออกเดินทาง รีบเลย
News to share.
น้ำมันพอไหม ไม่น่าจะเพียงพอเราต้องเบิกน้ำมันเพิ่ม เอาละได้น้ำมันมาแล้ว เตรียมตัวไว้ ไม่ไกลเท่าไหร่ GPS บอกว่าแค่1,000 กิโลเมตร ไม่น่าไกลมาก พวกซอมบี้พวกนี้ มันก็ยังเยอะอยู่ดี ตอนแรกก็คิดว่ามันจะน้อยลง มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย มันยังเยอะอยู่เหมือนเดิม เอาละ เราต้องขับรถค่อยๆตอนนี้รถเราใกล้จะพังแล้วด้วย บรรยากาศก็เริ่มมืดลง เราน่าจะมีทางลัดไปได้นะ แถบนี้ หวังว่าจะมีนะ ไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่านะ จะพยายามแหวกขึ้นไป เอาละ ขอให้ไปได้เหอะตรงนี้ พวกซอมบี้บนนี้ยังมีอีกเหรอ พวกมันอยู่ทุกที่จริงๆเอาละขึ้นมาได้ละ โอ้แย่ละ รถเสียการควบคุม อย่างน้อยยังไม่เป็นไร
This is where T-Dog used to leave the drugs for me.
ฮะมีอะไรให้ช่วยเหรอ
T-Dog, are you sure this is legal?
เหมือนให้เรามาหาอะไร
I don't know.
สักอย่าง
The restaurant had a few health code violations, but they always kept their license.
อ๋อนี่ไง เจอละ
Well, nothing to do now but get to it.
แต่ยังไม่จบเท่านี้นี่
That sounds risky.
มันมีอะไรอีกเหรอ
I knew my luck hadn't run out.
Yo, are you sure that bringing home a big stash of drugs isn't gonna cause any trouble?
เราต้องแทก เข้าไป เราต้องหาของ
Don't worry. There should be enough for everybody.
หาให้หมดเร็วเร็วเข้า อันนี้ไม่เอา
Not exactly what I was hoping for.
ต้องใช้ของที่จำเป็นเท่านั้น แย่ละ
Shoot. They heard that.
ฉันเจอปืนเอาละตอนนี้ต้องรีบไปละ ฉันทำพลาดทำให้เสียงดัง โอเคเราต้องกลับบ้าน ไปรีบกลับบ้านเลย ให้ไวที่สุด เราต้องกลับทางเดิม เพราะเป็นทางลัดที่ดีแล้วตรงนี้ โดดลงไปเลย โอ้แย่ละ ค่อยๆไปแล้วกันตรงนี้ แย่ละ รถตกโอ้ ดีนะไม่เป็นไร เร็วที่ระวัง ระวังด้วยด้านหน้ามีหิน โอเคไปได้อยู่ โอ้พวกมันเยอะมากเลยตรงนี้ รถเกือบพัง แต่ดีนะไม่เป็นไร นี่กลับบ้านให้ไวเลย เอาละถึงบ้านเราแล้วตอนนี้ เราต้องเอายาไปใส่ โอ้รถคันนี้ใกล้จะพังก็ด้วย ต้องเอายาเข้าไปข้างใน
Well, it may not be everything we need, but it's something, right?
โอเค เรียบร้อยแล้ว เราต้องการ อะไรอีก
Yo, check the expiration date on those drugs, people. We don't know where they came from.
ก็ไม่น่ามีอะไรละ แต่มีคนให้ช่วยเหลือ เราต้องไปช่วยเหลือเขาสักหน่อย ค่อยๆไปแล้วกัน อย่าพลาดเด็ดขาด อยู่ใกล้ๆบ้านเราเอง เอาละตรงนี้ใช่ไหม
Hello?
เกิดอะไรขึ้น
Anybody here?
รู้สึกว่าจะไม่มีใครอยู่เลยนะ ตรงนี้ หลบไป อย่ามายุ่งกับฉัน พวกมันเต็มอยู่เต็มเลย นี่ไง อย่าละ หลบไป
Can't keep we're here.
พวกมันเยอะมากเลย
Just too late to do any good.
ในบ้านหลังนี้มีใครอยู่ไหม ไม่มีเหรอ คนที่นี่ตาย แล้ว
I'm just about out of these.
อย่าละ เราต้องระวัง เร็ว หลบไป เร็วโอเค เผาไป โอ้แย่ละ กำลังติดไฟ พวกซอมบี้เต็มเลย หลบไป หลบไป อย่าละด้านหลัง มันมาจากไหนปล่อยฉัน นี่ไง มองไม่เห็น ตายซะ ปลอดภัยได้ใช่ไหม
Creepers miles away must have heard that.
นี่ไงเอกสารจะต้องเอาไป
So what is this going to mean for us?
โอ้ พวกซอมบี้ไม่จบไม่สิ้นหลบไป อย่ามายุ่ง อย่าละหลังเข้า ตายซะ เหนื่อยเหนื่อยจัดๆมีตรงไหนอีก ก็น่าจะไม่มีอะไรละ เกือบแย่ เอาละตอนนี้เราเสียตังค์ซื้อ supply ไป ประมาณ2กล่อง เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า supply พวกนั้นมีอะไรบ้าง ดีนะที่เรายังมีการติดต่อของทหารที่เราติดต่อไปได้แย่ละพวกซอมแย่ละเฟโรมอยู่แถวนี้ แย่แน่ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนมันมาละ มันมา โอเค ตรงไหนอีก ตรงหลังอุ้ยแย่ละโดน แย่แน่แย่แน่หลบไป โอเค หลบไปพวก ซอมบี้
Using my last magazine.
เร็วๆเก็บของให้ไวเลย อย่าพลาดอย่าช้า หมดละ โคนมาเต็มเลย แย่แน่แย่แน่เราใช้วิธีในการรับมือมัน รอมาฝั่งนี้ เอาละ อุ้ยแย่ละ ตายไปดิ
We have a little favor to ask you.
หลบไป หลบไป หลบโอ้แย่ละเหนื่อย โอ้แย่แล้ว แย่แน่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงหลบไปหลบไป ตายซะ โอ้ยกระสุนเหลือน้อยแล้วตอนนี้ มันเป็นของสำคัญอยู่เหมือนกันนะ ที่เราได้มาเนี่ย โอเค ทุกอย่างน่าจะโอเคแล้วตอนนี้ อีกกล่องนึงอยู่ตรงนั้น ต้องไปดูว่ามีอะไรบ้าง ลงเลย มันมาแล้วซอมบี้ โอ้ได้ของดีอยู่ ไปรีบไป ให้ไวเลย เร็วเข้า รถเราจะระเบิดแล้ว อีกไม่กี่นาที ปลอดภัยจนได้ ทางนี้ไปได้ไหม ได้อยู่ โอ้โหการขับรถของฉันแย่มากๆ ได้ของมาพึบเลย ของที่เราสั่งซื้อมา ก็เป็นของดีเหมือนกัน เอาละ เราต้องลองใช้ดู ของพวกนี้ที่เราได้มา เก็บไป ของพวกนี้เต็มเลย ของดีทั้งนั้น เอาละเราต้องเอายาไปส่งที่นั่น จึงไกลมากๆเลย มีคนขอความช่วยเหลือซึ่งอยู่ตรงนี้ เขาต้องการมากๆเราต้องช่วยเหลือเขาสักหน่อยเอาละ เราต้องเดินทางในตอนกลางคืน บอกเลยว่า กลางคืนนี้แหละเป็นการเดินทางที่ยากมากๆซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเราจะเจออะไรบ้าง ตอนนี้ ได้แต่ภาวนาว่าขอให้พวกเขาไม่เป็นอะไรเรากำลังเอายาไปส่งนะตอนนี้ ช่วยเหลือกันเพราะเราคือเพื่อนเพื่อนกัน รีบหน่อยแล้วกัน เอาละใกล้ถึงละ แถวๆนี้ใช่ไหมถูกต้อง GPS บอกว่าอยู่แถวๆนี้ นั่นไง อยู่แถวนี้แหละโอ้ยแย่ละเราเลี้ยวซอยผิด นี่ไงเขาอยู่ที่นี่นี่เอง มาแล้วเธอ
Hi there.
มาแล้วเธอ ขอเปิด นะ
Locked up tight.
เอาล่ะระวังด้วยโอเคฉันให้
Thanks a bunch.
เอ๊ะ มันอยู่ไหน
Bye.
โอเคเขาเป็นเพื่อนเราละ ไม่มีอะไรให้ช่วยเหลือใช่ไหม เยี่ยมเลย
Hey, you're not dead.
อย่าละซอมบี้มาจัดการมันสวย
Hey, how you been?
You looking to trade?
Sure.
เขาไม่มีอะไรให้ขายนะที่นี่ ขอจัดการอย่าละพวกมันเยอะมาก พวกมันกำลังมาอย่าแน่ต้องรีบจัดการ เร็ว อย่าพลาด พวกมันมีไหมมันกำลังจะมา อย่าเข้ามา ไม่มีแล้วใช่ไหม น่าจะไม่มีละ งั้นอย่าละ อย่ามายุ่งกับฉันนี่ไง อย่าละจะมาจับฉัน โอ้พวกมันกำลังมาเต็มเลยตรงนั้น เราต้องใช้บางอย่าง ในการจัดการมันเร็วเข้า เร็วเร็ว เร็ว จัดการมัน โอ้ เร็วเข้าเผามัน เผามัน อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือซาก
I gotta catch my breath.
เผามันอย่าให้เหลือซาก แย่ละฉันกำลังตกไฟไฟไหม้ หลบไปอย่ามายุ่งนี่ไง เกือบแย่เหมือนกัน
Oh, goody.
พวกเธอปลอดภัยแล้วนะ ฉันเคลียร์ตรงนี้ให้แล้วเรียบร้อย หวังว่าพวกนายจะปลอดภัยแล้วนะ ปลอดภัยละ ทีนี้ก็หายห่วงได้ งั้นเราไปก่อนนะ เราจะไปไม่ได้เลยคืนนี้เราต้องขอพักแถวนี้ก่อนแล้วกัน งั้นขอพักจากเขาก่อนแล้วกัน ฉันขอพักที่นี่ด้วยนะ ขออยู่ที่นี่แป๊บนึง ฉันไม่ไหวจริงๆงั้นขอพักก่อนแล้วกัน เมื่อยมากๆ